อ่ะครบนะคะ สมาชิกครบนะคะ
อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย มองไปทางใดไม่เคยเห็นใคร มา ติดเกาะอย่างนี้มานาน บางวันลงน้ำหาปลา จุดไฟต้องหาไม้มาขูดกัน ตกตอนกลางคืนยิ่งหนาวจับใจ อยู่ริมกองไฟข่มใจให้พักผ่อน บางวันฉันเหงาฉันเพลีย อยากจะจิบเบียร์ก่อนนอน บางวันฉันร้อนวิ่งลงหาดทราย เกาะร้างเกาะนี้ฉันอยู่ลำพังเมื่อนานเกินใจทนไหว รอเรือสักลำมาพาฉันแล่นออกไป แต่จะมีใครหรือเปล่าที่เห็นว่ายังมีเงาน่าสงสัยเกาะร้างยังมีคนอยู่ยังหายใจ และยังมีฉันอยู่ตรงนี้บนเกาะที่น่าเบื่อก็หวังว่าจะมีเรือสักลำไหมที่รู้และพาฉันออกไปให้ได้ ก็ยังจะเฝ้ารอต่อไป
อ่าครับหลังจากที่เรามาเที่ยวเกาะกูด เป็นเวลาทั้งหมดเท่าไหร่ สามวันสองคืนสามวัน
สามวันสองคืน
สามวันสองคืน
โอ้ เป็นไงบ้าง
ครับไม่น่าเชื่อครับเรารอด
รอดกลับมาได้เหรอครับ
ผมนี่ผมผมผมนี่รอดผม
<laughs> รอดกลับมาได้ครับ
รอดชีวิตกลับมาได้
ดูมือครับ ดูมือเรือกำลังจะออกแล้วครับเนี่ย
ดูมือผม
โอ้โห
มันสั่นอยู่เลย นี่นี่เป็นไงอีกไม่นานครับเหลือเวลาอีกสองชั่วโมงครับที่เราจะกลับขึ้นฝั่ง
อืม
มาติดตามดูว่าเราจะมีชีวิตกลับมาได้ไหมแต่คนนี้นิ่งมากครับนิ่งมาก
โอ้โห นิ่งมาก
เหมือนเป็นลมเลยนะ กรดไหลย้อนโอ้
เป็นกรดไหลย้อนโอ้โห
เป็นกรดไหลไหลย้อนจริงๆไม่ใช่เป็นคนอารมณ์นิ่งนะฮะแต่รู้สึกว่าจะป่วย
อืม
คนคนป่วยนี่
อ๋อ นี่ นิ้วมือ ไปโดนอะไรมาครับ
หนีบครับ
ปูหนีบ
น้องปู
โอ้ น้องปู แหม
และแล้ว เรือก็ได้ออกจาก ท่าเรือแล้วครับ เกาะกูด
บนเกาะที่น่า
ครับผมสวัสดีครับหลังจากผมรอดชีวิตกลับมาจากเกาะลังผมจะไม่ไปอีกเลยครับเกาะลังเนี่ยตอนนี้ผมขึ้นรถจะกลับบ้านแล้ว
ทำไมถึงไม่ไปล่ะครับ
อยากรู้อยากรู้
ว้า
ตามผมไปดูคุณแต้วดีกว่า ชีวิตมานะครับไอ้นี่แหละผมช่วยผมได้ ดูคุณเจครับ กดไหลย้อนตั้งแต่
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อยกว่าเหล้าเยอะเลย
โอ้โห โอ้โห
อร่อยกว่าเหล้าเยอะแล้วกินเหล้ากัน
สัมภาษณ์ต่อ
เป็นไงครับ
หลังจากรอดชีวิตมาได้ครับ อย่างแรกที่ต้องทำคือไอติม
ไอติมโอ้โห
ทั้งเกาะนะครับ ทั้งเกาะกินพื้นที่ไม่รู้กี่ร้อยไร่นะครับ ร้านไอติมมีร้านเดียวครับ ทั้งเกาะ แต่ไม่ได้กินเลยครับสักวัน
โอ้ หมดแล้วครับคุณนุ
หมดแล้วครับ ลาแล้วลาแล้วนะครับไม่กลับมาแล้ว
เกาะ เกาะกูด
bye bye